เปิดภาพล่าสุดอ๊อด โอภาส นั่งรถเข็นร่วมงานแต่งลูกชาย ร่วมเฟรมแก้ว อภิรดี เปิดภาพล่าสุดอดีตนักร้องดังในตำนาน อ๊อด โอภาส นั่งรถเข็นร่วมงานแต่งงานลูกชายคนโต แก้ว อภิรดีดูแลไม่ห่าง คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับอดีตนักร้องดังในตำนาน อ๊อด โอภาส ทศพร ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายมานานหลายปี โดยทางด้านอ๊อด โอภาส ได้มีทางด้านอดีตภรรยาและลูกๆ คอยดูแลไม่ทอดทิ้ง รวมถึงเสธต๊อด สามีใหม่ของอดีตภรรยาแก้ว อภิรดี ก็คอยดูแลอยู่ด้วยล่าสุดต้องขอแสดงความยินดี เมื่อทางด้านคุณบูม ลูกชายคนโตของแก้ว อภิรดี และอ๊อด โอภาส ได้เข้าพิธีแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณพ่อและคุณแม่อย่างแก้ว อภิรดี และอ๊อด โอภาส พร้อมหน้าในงานแต่งลูกชายคนโต ซึ่งถือว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวโดยทางด้านอ๊อด โอภาส นั่งรถเข็นมาร่วมงานแต่งงานลูกชาย เนื่องจากเจ้าตัวนั้นมีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่สีหน้าก็ยิ้มแย้มมากๆ พร้อมกันนี้ก็ได้มีการถ่ายรูปร่วมเฟรม พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกทั้ง3คนด้วย โดยทางด้านแก้ว อภิรดี ได้โพสต์รูปภาพ พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่า 24 ธันวาคม 66 เป็นวันที่ต้อนรับลูกสาวคนสวยคนใหม่ เข้าครอบครัวทศพร ดีใจที่สุดที่เห็นลูกชายคนโตมีความสุข มีครอบครัวใหม่เป็นของตัวเอง รักลูกมากๆนะสำหรับอ๊อด โอภาสป่วยเป็นโรคข้อต่ออักเสบ ค่ารักษาอยู่ที่เดือนละหลักแสน ปีหนึ่งก็หลักล้าน โรคที่ทางด้านอ๊อด โอภาสเป็น ซึ่งเป็นโรคที่รักษาไม่หาย แต่ว่าประคับประคองให้ไม่แย่ลงได้ และหากดูแลไม่ดี อาการมันจะหนักขึ้น อาจถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตเลยก็ได้ ซึ่งทางด้านอดีตภรรยาอย่างแก้ว อภิรดี และลูกๆทั้ง3คน ต่างก็ช่วยกันดูแลกันอย่างใกล้ชิด